สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยก็เปิดไหปลาแดกแล้วสิทอดเด้อค่ะเด้อทอดไว้แล้วก็กินบ่หมดก็สิเอาไว้เฮ็ดแต่ตำแจ่วบอง ตำแจ่วบองปลาแดกทอดนะคะนี่ค่ะ งามบ่ เบิ่งเนื้อมันติล่ะอัวรั่วอยู่พุ่นน่ะปลาแดกปลานิลปลาแดกปลากระบอก แซ่บแท้แน่นอนนี่เพิ่งจกไหเด้อค่ะเด้อปลาแดก3อาทิตย์นี่เฮ็ดได้3อาทิตย์เบิ่งติล่ะเบิ่งความ เข้มข้นเบิ่งความงามของมันพุ่นน่ะอันนั้นกระปุกอันปลาแดกปลานิล อันนี้กระปุกปลาแดกปลากระบอก นี่นะคะปลาแดก3อาทิตย์ ง่ายๆเดี๋ยวลงให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อวิธีเฮ็ดเด้อเอามาเบิ่งเนื้อปลาแดกเฮาละล่านี่เดี๋ยวสิเอาไปทอดทอดจังไหนจังสิบ่เปื่อยเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ ที่ทอดปลาแดกให้แซ่บของแม่น้อยนะคะแม่น้อยจะใส่น้ำตาลโรยลงไปหน่อยนึงค่ะตัดเพราะมันมีความเค็มนะคะแต่มันยังบ่ทันได้มีความแซ่บในปลาแดกนะคะ ใส่น้ำตาลโรยลงไปนิดนึงเดี๋ยวจะคลุกเคล้านะคะ บ่ต้องให้หวานแต่ว่าใส่ลงไปตัดรสซื่อๆนะคะ ผงชูรสค่ะ เรียบร้อยนะคะ กลับข้างค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ แม่น้อยได้ตั้งน้ำมันไว้แล้วนะคะเอาน้ำมันใส่กระทะ ไว้แล้ว เรียบร้อย เสร็จค่ะ ผงชูรสโรยข้างนี้นิดนึง นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย ค่ะจากนั้นค่ะ คลุกๆมันนิดนึงค่ะเพราะมีน้ำปลาแดกอยู่ในโตอยู่แล้วนะคะ ใส่แป้งสาลี่ลงไปค่ะ แป้งสาลี่มันก็สิไปเฮ็ดให้ปลาแดกเฮามันเนื้อบ่เปื่อยเวลาทอดนะคะแล้วก็มันสิไปอมมันสิซอยอม ผงชูรสน้ำตาลที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้มันก็จะเกาะอยู่ในโตปลาเวลาทอดมันถือความร้อนมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อปลานะคะนี่คือ เทคนิคของแม่ใหญ่น้อยนะจ๊ะเนาะ คลุกเคล้า ใส่แป้งสาลี่ค่ะแป้งสาลี่บ่ต้องไปซื้อแป้งทอดกงทอดกรอบแล้วค่ะแป้งสาลี่ทอดนะก็กรอบคือเก่าค่ะเราบ่ต้องไปเสียเงินให้มันหลายอย่างหลายแนวแม่น้อยบ่เคยบ่ได้ใส่เงินไปซื้อ มากมายหลายอย่างค่ะ เอาแค่นี้ คลุกๆพอมันติดโตปลานะคะบ่ได้เอาให้มันหนามากเพียงว่าเราต้องการบ่ให้ปลาเฮามันเละหรือมันเปื่อยนะคะเดี๋ยวเราก็สินำไป ลงกระทะเลยค่ะ ล้างมือก่อนนะคะ ไปค่ะเราไปทอดกันค่ะมันฮ้อนแล้วเราก็เอาปลาที่เราคลุกนะคะ คลุกแป้ง ลงค่ะ เราจะทอดปลานิ่นก่อนจะทอดปลากระบอก ปลานิ่นมันชิ้นใหญ่กว่า นี่ค่ะ ปลากระบอกตัวลงข้างๆมันสิได้บ่มันสิกลับยากมันสิบ่งาม รอรอบหลังนะคะสำหรับปลากระบอก ทอดปลาเหมือนเดิมค่ะใส่ไฟกลางนะคะหลังจากน้ำมันร้อนแล้วนะคะ ใช้ไฟกลางเพราะว่าเราต้องการให้มันสุก สำหรับคนที่บ่กินดิบนะคะ จะทอดเอาค่ะ แต่ว่าปลานิ่มนี่มันก็ต้องทอดแน่จังหน่อยแหละค่ะเพราะว่าเนื้อมันหลายเนาะ เราก็จะทอดบ่ต้องไปสู้ในอย่างมันนะคะรอให้มันเหลืองข้างนึงแล้วก็กลับมันค่ะ ไม่ต้องไปแตะอะไรมันเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราแตะนี่ปลาอย่าลืมว่าปลาแดกมันเป็นปลาที่หมักแล้วถ้าเราแตะเนื้อมันสิยุ่ยออกนะคะในน้ำมันดังนั้นเราจะทอดข้างนึงแล้วก็กลับอีกข้างนึงนะคะในช่วงที่ทอดปลาอยู่แม่ก็ใส่พริกลงไปทอดเลยค่ะพริกแห้ง ใส่พริกแห้งลงไปทอดไว้ก่อน จะได้ไม่เสียเวลานะคะเนาะ เคี่ยวพริกแห้งให้มันถึงน้ำมัน ทอดพริกแห้งไปน้ำแล้วก็จะทอด ใบมะกรูดใส่น้ำนะคะ กินนี่สิเข้ากันเข้ากันดอกพี่น้อง อย่างแซ่บอย่างอร่อยอลังการเดี๋ยวจะทอดให้เบิ่งจนมันเหลืองนะจ๊ะเด้อ บักพริกสุกแล้ว เหลืองแล้วเขาก็จะเอาขึ้นนะคะใส่กระดาษซับน้ำมันไว้นะคะ พริกแห้งถ้ามันแห้งเนี่ยเฮาโยนลงไปปั๊บเดียวมันก็สุกแล้ว มันกรอบ เอาขึ้นให้เมิดพอแม่น้อยจะใส่ใบมะกรูดลงไปต่อนะคะ หอมปลาแดกขนาดเลยตอนนี้ กินกับข้าวฮ้อนๆใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ทอดใบมะกรูดไปให้เหลืองสุกกรอบ ตักขึ้นปลาแดกเขาก็จะได้กลับข้างพอดีนะคะจ้าใบมะกรูดสุกแล้วนะคะแม่น้อยก็จะตักใบมะกรูดขึ้นแล้วก็จะกลับข้างปลาแดกนะคะ แล้วเบิดแล้วเหลือปลากระบอกนะคะปลากระบอกเดี๋ยวก็จะเอาขึ้นแล้วค่ะเหลืองแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปจัดจานให้ดูนะจ๊ะว่าปลาแดกทอดมันจะน่าแซ่บแค่ไหนเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับปลาแดกปลานิ่นปลาแดกปลากระบอกทอดนะคะ กินคู่กับพริกทอดใบมะกรูดทอดบีบมะนาวโห้ยจักหน่อยนึงนะคะเห็นบ่คะเนื้องามบ่คะ ทอดน่ากินบ่คะปลาแดกทอดเด้อจ้าปลาแดกทอดลองเฮ็ดเบิ่งสูตรนี้รับรองว่าแซ่บตลอดค่ะแซ่บสุดซอยแซ่บสุดแขนนะคะ จกคำใดแซ่บคำนั้นนะแม่น้อยก็สิได้เวลากินข้าวแล้วนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งกันทอดปลาแดกก็ต้องใส่เทคนิคแม่น้อยเบิ่งนะคะปลาแดกจะได้แซ่บเนาะค่ะเนาะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีจ้าด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ